มาและมาจริงๆ มาแบบงงๆทุกคน คือจริงๆอะเราแอบซุ่มจะทำคอนเทนต์นี้เหมือนกันนะ แต่เราแปลกใจตัวเองเพราะว่าจริงๆอะเราจะเปิดตั้งใจจะเปิดคอนเทนต์นี้ด้วยเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ไง แล้วเรื่องนั้นอะเราก็ยังดองไว้อยู่ทุกคนเรายังไม่ได้ดู ดันเอาเรื่องนี้มาเป็นตัวเปิดของคอนเทนต์นี้ได้ ก็รอบที่แล้วมีแปลอะไรมาใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเปิดคอนเทนต์ดูอะไรมาซึ่งคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่แบบอยากทำด้วยอารมณ์จริงๆอ่ะทุกคน อย่างที่บอกว่าเนี่ยเราเพิ่งดูเรื่อง Banana Fish จบใช่ปะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่26 เราเพิ่งดูจบเมื่อคืน วันที่25นี่แหละ 4 ทุ่มก่อนนอนแล้วกะว่าเนี่ยเดี๋ยวเช้ามากะจะทำอารมณ์ยังค้างอยู่ อารมณ์ยังค้างอยู่ อ่ะ ไหนๆก็พูดแล้ว ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์เลยละกัน คือความสัมพันธ์ของสองตัวละครเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบ คือมันปูมาเหมือน คือเหมือนก้ำกึ่งว่าแบบความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันจะยังไงนะ แต่ว่าพูดจริงๆว่าตอนแรกที่เราดูอะเราไม่ได้กะว่ามันจะเป็นแบบแนววายหรือไม่วายไงทุกคน แต่แบบมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าอยู่แบบส่วนมืดด้านมืดของสังคมกับแบบเอจิที่เป็นตัวแทนของคนปกติอะไรเงี้ย แล้วคือเราอะชอบซีรีส์แบบนี้คือก่อนที่เราจะมาดูเรื่องนี้เรามีพื้นฐานการดูซีรีส์ Fox มาแล้ว พวก Criminal Minds NCIS Law and Order อะไรพวกนี้แล้วก็แบบมีซีรีส์ต่างประเทศที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องตำรวจวิ่งจับผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยเราชอบดูอยู่แล้วไง แล้วพอมาเจอเรื่องนี้ก็เลยแบบรสมันเหมือนเป็นแบบรสแปลกใหม่ดี เพราะว่าเราไม่เคยเห็นแนวนี้ของแบบอนิเมะญี่ปุ่นไง เราก็เลยแบบลองเข้ามาดูสิแล้วผลที่ได้คืออะไร ผลที่ได้ก็คือพอดูเรื่องนี้เสร็จ 24 ตอนคือ move on ไม่ได้ค่ะทุกคน คือความสัมพันธ์ของคนสองคนมันแบบ มันเริ่มแน่นแฟ้นขึ้นจนรู้สึกว่าแบบแอชอะน่าจะได้เจออะไรที่มันดีกว่านี้ คือเรารู้สึกตั้งแต่แรกแล้วว่าทำไมแอชถึงชื่อแอช คือเข้าใจปะ คือตอนแรกอะก็ว่าเอ้ยคำว่าแอชอะความหมายคือคำมันเท่นะชื่อเนี้ยแต่แบบคือความหมายมันไม่ค่อยดีอะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราใส่ไว้ให้เลยแล้วกัน คือถ้าคำว่าแอชที่แบบว่าทุกคนเรียกกันอะนะ ก็คือแบบ ASH แอช อันเนี้ยมันหมายถึงแบบเถ้าธุลีเหมือนแบบสลายกลายเป็นผุยผงอะไรเงี้ย คือแบบ คือตอนแรกที่ตัวละครนี้ชื่อเอจิโอเคแบบชื่อญี่ปุ่น สักพักนึงพอตัดกลับมานะแอช แล้วแบบทุกคนเรียกแอชว่าแอชคือเด็กภาษาล็อกแรกลักๆ แล้วพอดูไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะแบบว่า เขาจะมีเฉลยทีหลังว่าแอชมาจากคำว่าอัสลานอะไรเงี้ยซึ่งอัสลานเท่นะใครที่เคยดูหนังเด็ก จะมีอยู่จำชื่อเรื่องไม่ได้อีกแล้วที่มีสิงโตตัวหนึ่งที่ชื่ออัสลานลืมได้ยังไงเดี๋ยวเรื่องนี้เราชอบมากด้วยนะตอนเด็กๆอ่ะ หลังจากนี้จะเป็นการพูดถึงตัวละครนะคะทุกคน คือ มันน่าจะมี spoil ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งคือ แบบบางทีอ่ะเราไม่ได้อยากตั้งใจ spoil หรอกแต่บางทีชื่อตัวละครหรือความหมายของเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราจะเอามาใส่ด้วยนะเพราะว่าคอนเทนต์ดูอะไรมานี่คือแบบจะรวมถึงเพลงของละครของอนิเมะเรื่องนี้ด้วย คือ เราชอบความสัมพันธ์ของตัวละครที่แบบว่าตัวละครที่มันมี story กับตัวละครที่แบบว่าใสๆอ่ะ คือเราชอบ การเปลี่ยนแปลงที่แบบว่ามันสลับขั้วแบบจากเอจิที่ แบบไม่เคยมาอยู่ในสังคมแบบนี้คือใครมันจะไป มีวิชาฝึกปืนแหละเนาะเอาจริงเอจิไม่ควรได้มาอยู่ในสังคมที่แบบว่าควรต้องแบบใช้ปืนเป็นอะ ในขณะที่แอชก็คือแบบว่า ทั้งชีวิตมีแต่การหวาดระแวงทุกสิ่งเพราะว่าแบบตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่แบบว่ามันถูกกฎหมาย 100% ใช่ไหมแล้วเหมือนพอมาเจอเอจิแบบว่าเป็นคนที่เขาสามารถ ไว้ใจได้แบบที่สุดคือมองหน้าก็รู้แล้วอะว่าคิดอะไรกันอยู่แล้วแบบทั้งสองคนเชื่อใจกันมากเลยว่า รู้นะว่าคิดอะไรอยู่แต่แบบ จะทำอะไรก็ทำไปแต่มันก็จะมีจุดหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้มัน คือมันก็เกินเหมือนกันนะคือปากก็ไม่ได้บอกหรอกว่าแบบเอ้ยรู้สึกยังไงกันแต่แบบสภาพแวดล้อมที่ทุกคนพูดอะ อย่างที่บลังก้าพูดไว้ว่าแบบ อย่างน้อยแอชก็เคย อย่างน้อยแอชก็รู้จักที่จะแบบว่ามีความรัก แล้วเอจิก็อีกทีนึงก็เหมือนกันรู้สึก ตอนที่เอจิอยู่บนดาดฟ้าแล้วเขาพูดถึงน้องว่า เนี่ยตอนมาจากญี่ปุ่นนะน้องให้เครื่องรางมาแต่แทนที่จะให้เครื่องรางที่แบบว่าให้อยู่รอดปลอดภัยน้องนั้นให้เครื่องรางเรื่องความรักมานี่คือแบบ นั่งคิดกับตัวเองแล้วว่าเอ้ยคือมันก็รู้สึกเหมือนกันแต่นี่มันไม่ใช่เวลาไงคือในเรื่องมันไม่มีเวลาคิดเรื่องนี้เลยจริงๆนะว่าแบบเอ้ยสองคนนี้เป็นอะไรกันอะไรเงี้ยมัน แค่ดูในตอนต่อไปแล้วว่าแบบเอ้ย เขาเรียกอะไรนะจะยังอยู่ครบทั้งแก๊งไหมแค่นั้นเลยอ่ะดูเรื่องเนี้ย แล้วคือแบบคนที่สงสัยนะว่าแบบเรื่องนี้ตกลงมันแบบ มันเป็นแนวไหนมันเป็นแบบแนวมิตรภาพหรือแนวยังไงคือ ต้องบอกว่าไปดูเอง เรื่องเนี้ยคือมีซีนที่แบบว่า เป็นความอาจจะไม่พูดแล้วกันว่าสองคนนี้เป็นอะไรกันคือแบบ ช็อตที่สองคนนี้อยู่ด้วยกันอะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันน่ารักมากเลยอะคือรู้สึกเลยว่าแบบ อยากให้แอชมีชีวิตที่แบบว่าดีกว่านี้อะ คือแบบอยากดึงแอชออกมาจากตรงนี้มากก็เหมือนที่เอจิเคยพูดไปครั้งหนึ่งว่าแบบ เอ้ยถ้าแบบจัดการทุกอย่างเสร็จแล้วอะ ไปญี่ปุ่นด้วยกันไหมที่ญี่ปุ่นอะไม่เห็นต้องพกปืนไปด้วยตลอดเวลาก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะอะไรเงี้ยแล้วแอชก็คือพอเป็นเรื่องเอจิก็คือ สัญชาตญาณความนิ่งความเป็นสัตว์ป่าอะไรของตัวเองก็คือแบบหายไปหมดเลยอะ แล้วก็มันอ้างอิงตำนานเยอะมากเรื่องนี้อย่างเรื่องที่ว่าเป็นเสือที่พยายามขึ้นไป ถึงภูเขาหิมะที่มันสูงๆอะ คือเราไม่รู้นะว่าแบบคนอื่นเห็นซีนนี้แล้วรู้สึกยังไงแต่สำหรับเราอะเรารู้สึกเราเห็นซีนเนี้ยมันเหมือนกับแบบ เหมือนมันตรงกับคำพูดของไทยคำพูดหนึ่งที่แบบว่าขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้อะ คืออย่างคนอื่นอะมันอาจจะเป็นเรื่องของการแย่งอำนาจ ใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับ Banana Fish ใช่ปะแต่ของแอชอะเรามองว่าถ้ามองเป็นในเรื่องการขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้คือแบบ ก็ในเมื่อเกี่ยวพันไปแล้วอะเหมือนกับก้าวขาเข้าไปในโลกนี้ ถึงสองขาแล้วอะจะถอนตัวออกมามันก็ถอนตัวไม่ได้แล้วอะ อันนี้คือน่าจะด้วยเรื่องพี่ของเขาด้วยเลยทำให้เขารู้สึกว่าแบบเออมาสิก็ทำพี่เขา เออมาเลยเอาแค่ไหนก็สุดฉันพร้อมทำเพื่อพี่ทุกอย่างประมาณนั้น แล้ว เราไม่รู้จะพูดยังไงคือเราชอบความสัมพันธ์ของคู่นี้มากเลยอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เมื่อไหร่จะออกไปจากตรงนี้ได้สักที เราจะได้เห็นพวกเธอมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย และต่อให้พวกเธอไม่ได้รู้สึกอะไรกันก็ไม่เป็นไรไงคือต่อให้พวกเธอสองคนเป็นเพื่อนกันก็เพื่อนก็เพื่อนไงแต่แบบ อยากให้ไปอยู่ในโลกที่มันไม่ใช่ด้านมืดของสังคมแบบนี้อะ แล้วคือนี่เราชอบเพลงทั้งเพลง OP1 OP1 กับ ED1 คือแบบเราชอบมากเลยนะมันเหมือนกับเขา พยายามเอาเขาเรียกอะไรนะสิ่งเสพติด กับศิลปะมาแบบมาผสานให้อยู่รวมกันอ่ะมันมีคำพูดหนึ่งที่เราเคยได้ยินเหมือนกันว่าแบบบางคนที่แบบว่าชอบศิลปะหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบ อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับคนที่แบบ เป็นคนนอกกฎหมายประมาณนั้นเพราะในเรื่องนี้ถ้าสังเกตดีๆอ่ะคือแบบคือ ด้วยสภาพสังคมในเรื่องนี้มันแบบเป็นโซนที่อยู่ในด้านมืดใช่ไหม ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกับจากซีรีส์ต่างประเทศที่เราเคยดูเท่าไหร่นะเพราะว่าก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่เรากลับรู้สึกว่าเพลงจบ EP แรกอะที่เขา แบบทำเป็นเหมือนฟองน้ำหรืออะไรเงี้ยอันนั้นก็คือแบบรู้สึกลางไม่ดี กับแอชทีหนึ่งแล้วนะชื่อเรื่องชื่อว่าดอกหนึ่งแล้วนะ ไอเรื่องตอนที่แบบตอนเพลงจบที่แบบเห็นเหมือนแบบแอชจมน้ำอะไรเงี้ยก็ว่ามันเขาก็เข้าใจแบบอาจจะตอนนั้นน่ะเราเข้าใจด้วยบริบทของตัวละครว่า เขาเหมือนกับอาจจะแบบจมอยู่กับความทุกข์อะไรเงี้ยแบบจมอยู่ในน้ำน่าจะหมายถึงน้ำน่าจะเป็นตัวแทนของความทุกข์อะไรประมาณนี้ใช่ปะ แล้วพอตอนหลังอะตรงท่อนที่บอกว่า何を信じればいいคือจริงๆอะ ไอ้ตรงคำว่า信じればいいอะคือมันเป็นคำว่าเชื่อก็ได้แหละเป็นภาษาง่ายๆว่าแล้วฉันจะเชื่อในอะไรดีอะ แต่เรารู้สึกว่าสำหรับแอชมันควรเป็นคำว่าศรัทธามากกว่าแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ คนแบบแอชอะมันเหมือนเขาแบบเขาเสียทุกสิ่งที่เขาเชื่อมั่นไปหมดแล้วอะ ทั้งแบบทั้งพี่ทั้งอะไรความรู้สึกอะไรของเขามันแบบ มันเหมือนคนที่แบบเหมือนเคยมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยอะ แล้วด้วยชื่อเพลงด้วยชื่อเพลงมันมาจากคำว่า pray pray ที่แปลว่าแบบอธิษฐานร้องขอ แล้วก็เติม er เข้าไปมันเป็นคำว่า prayer ใช่ป่ะเหมือนกับแบบเป็นผู้ขอพรผู้เรียกร้องผู้แบบร้องขออะไรเงี้ยคือแบบเหมือนกับ แบบในชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างขอแค่สักเรื่องเดียวก็ได้ขอแค่แบบว่ามีคนที่เชื่อใจ ได้สักคนหนึ่งก็พอแล้วประมาณเนี้ย แล้วเพลงเปิดด้วยเพลงเปิดของเรื่องนี้เพลง OP ของเรื่องนี้เป็นตัวที่แบบว่าทำให้เรามาดูเรื่องนี้นะรู้ปะคือมีคนแนะนำมาเหมือนกันก็ไปดูว่าแบบเอ้ยใครชอบที่เป็นแบบแนวเหมือนกับสืบสวนอะไรประมาณเนี้ยหรือเป็นแนวที่แบบว่าเกี่ยวกับนอกกฎหมายก็มาดูเรื่องนี้คือมีคนแนะนำมาตลอดแต่แบบว่าเราไม่ได้เข้ามาดู แล้วพอแบบ เหมือนกับพอมาฟังเพลงลองหาเพลงอ่ะซึ่งตอนที่เราหาเพลงเนี้ยจะโหลดเข้าโทรศัพท์ใช่ป่ะเราก็จะมาเจอ spoil ใต้เม้น เจอ spoil ใต้เม้นเพลงนี่แหละทุกคน เราก็แบบว่ารู้แกวแล้วว่ามันจบอย่างนี้ แล้วมันก็คือแบบ คือรู้ตอนจบตั้งแต่ดูถึงตอนที่10กว่าได้มั้ง มากลับมาที่เพลง Found and Lost คือตอนแรกเราไม่ได้คิดจะเอาเพลงนี้มาพูดเลยนะจนแบบ ท่อนก่อนท่อนฮุกของเพลงอะเราดูแล้วว่าความหมายมันค่อนข้างจะตรงกับตัวแอชเลยตรง ท่อนที่มีรูปที่เป็นแอชยืนอยู่ในกลางกองไฟอะแล้วแบบมีรูปมีเย่หลงมีดีโน่ อันเนี้ยทุกคนตรงท่อนเนี้ยどうやってここに来たのかも忘れてしまったเนี่ยแล้วคือตรงเนี้ยมันแบบมันเป็น แทนตัวตนของแอชได้เลยว่าแบบฉันไม่ได้อยากมาอยู่ตรงนี้แต่แบบว่าในเมื่อถลำลึกเข้ามาแล้วอ่ะมันถอนตัวไม่ได้แล้วอ่ะ ส่วนท่อนที่เป็นตัวแทนของเอจิก็คือแบบอยู่ถัดจากกันไม่กี่คำเลยค่ะทุกคน นี่เลย Fate somehow brings me hope inside my heart เนี่ย แล้วดูชื่อเพลงสิ Found and Lost ได้พบแล้วแล้วก็สูญเสียไป คือแบบเพลงอะแล้วเพลงเพราะด้วยนะ ที่บ่นคือเพลงเพราะแต่แบบว่าความหมายเศร้า ไม่ใช่ว่ามันไม่เพราะนะ ที่บ่นคือทุกเพลงของเรื่องนี้ความหมายดีจังหวะดีอะไรก็ดีแต่เศร้าหมดทุกเพลง คือแบบลางมาและลางมาตั้งแต่เพลงแรกเลยอะ แล้วอันเนี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มสังเกตในเพลงนี้ก็คือ ตรงที่แบบว่า โชคชะตาจะยังทำให้เรามีความหวัง ตรง ความหวังที่อยู่ในใจอะ Hope Inside My Heart อะมันเป็นท่อนที่แบบเขาเลื่อนภาพมาถึงหน้าเอจิพอดีอะมาทุกคนยังไม่หมดมากลับมาเพลง Freedom OP2 ค่ะทุกคน Freedom ถ้าจะถามว่า Freedom คืออะไรนะคะ Freedom คืออิสระค่ะทุกคน คือแบบสองประโยคแรกของเพลงเนี้ยเหมือนกับบอกว่าแต่ก่อนนะฉันไม่ใช่แบบนี้ แล้วแบบตรงท่อนต่อจากนี้ค่ะทุกคนมาฟังกันมาฟังกัน Then you appear in front of me ignited my pale heart. We have been looking each other from now on. Save you. คือแบบเอจิในเรื่องนี้คือแบบแทบจะเป็นความสดใสของโลกนี้เลยอะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกไปว่าทั้งชีวิตแอชนี่คือแบบไม่เคยเจอใครที่ ดีขนาดนี้ได้เท่ากับพี่เขาอะแล้วเราก็รู้สึกว่า ความรู้สึกของแอชที่มีกับเอจิอะมันก็ไม่ ถึงกับแบบ มันไม่ใช่ว่าเหมือนมิตรภาพหรือความรักนะมันเหมือนลึกกว่านั้นแล้วอะมันเหมือนกับเป็นความโหยหาด้วยอย่างหนึ่งเพราะว่าอาจจะด้วยความที่ว่า พี่เขาจากบ้านไปตั้งแต่แบบตอนเขาเด็กๆอะ แล้ว เอจิคือถ้าไม่บอกว่าอายุมากกว่าก็จะไม่คิดว่าเอจิอายุมากกว่านะเพราะว่าแบบดูประสบการณ์การเอาตัวรอดคือน้อยกว่าแอชมากอะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าแอชเขาถูกฝึกมาไงแล้วแบบเอจิคือก็ตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในสภาพสังคมที่แบบว่าจะต้องเอาตัวรอดเขาก็เลยไม่มีเกราะกำบังตัวเองใดๆอ่ะ แบบ ทุกคนอันนี้เราจะขอพูดหน่อยนะสำหรับใครที่แบบว่า ไม่เคยดูแล้วกลัว spoil ก็คืออย่าเพิ่งฟังดีกว่าแต่ถ้าใครที่สมมติว่าแบบ ดูมาแล้วแล้วก็อยากฟังว่าแบบว่าเราชอบซีนเดียวกันหรือเปล่าเงี้ย เอาจริงเราชอบหลายซีนมากเลยนะที่แบบคู่นี้อยู่ด้วยกันน่ะแต่ ซีนที่แบบที่สุดของเราก็เนี่ยจะเป็นซีนที่แบบ เอจิกับแอชเขาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันนั่งร้องไห้กันในสองคน ท่อนที่เราชอบนะ มันจะอยู่ช่วงตอนที่20เกือบหมดเลยอะไอซีนที่เราชอบอะ เป็นซีนสอนภาษานั่นก็ชอบมาก แล้วก็แบบแม้แต่ซีนสุดท้ายของเรื่องเราก็ชอบอะ คือแบบ คือมันเสียดายตอนจบอะทุกคนเราทุกคนที่เราดูมาแล้วก็ต่างก็รู้ดีว่า คือมันไม่ควรจบแบบนี้อะ จุดประสงค์ของคนแต่งอะเขาอาจจะตั้งใจสื่อว่าแบบ เหมือนกับคนที่ก้าวเข้าไปอยู่ในโลกแบบนี้แล้วอะต่อให้เหมือนกับตัวเองกลับใจอะก็ใช่ว่าสภาพแวดล้อมมันจะเปลี่ยนตามเราไปด้วยอะ คืออย่างทุกคนถ้าดูตอน24มาก็คือจะเข้าใจอารมณ์เราเลยทุกคนว่าทำไมเราถึงพูดแบบนี้แล้วเราพูดถึงเรื่องอะไรอยู่อะ แล้วซีนที่แบบเราชอบที่สุดก็คือ ซีนที่ได้จดหมายอะซีนที่แอชได้จดหมายจากเอจิอะทุกคนซีนนั้นมันคือแบบ แล้วคือ มันแบบว่าหลายอารมณ์มากเลยอะคือก้ำกึ่งอยู่ว่าจะบอกดีไหมแบบสำหรับคนที่เขายังไม่ได้ดูแต่เขามาแอบฟังเราเนี่ยก็แบบ ไม่อยากบอกแต่ถ้าคนที่ดูมาแล้วก็อยากบอกไง ก็อย่างที่เราบอกทุกคนว่าเนี่ยแบบเอจิเขาเคยพูดกับแอชใช่ป่ะว่าเนี่ยเดี๋ยวจบเรื่องนี้นะแล้วแบบไปญี่ปุ่นด้วยกันแล้วตอนที่ได้จดหมายอ่ะเห็นว่าแบบได้ตั๋วเครื่องบิน ว่าแบบเป็นตั๋วไปญี่ปุ่นอันนั้นคือแบบซึมๆแล้วนิดนึงแต่ไอตอนอ่านจดหมายข้างในก็นิดนึงแล้วพอตอนกำลังจะวิ่งไปหาเอจิ แล้วดันมีอุปสรรคเข้ามาขวางแบบ ตรงนั้นน่ะคือแบบทั้งโมโหทั้งเศร้าในอารมณ์เดียวกันเลยว่าแบบจะทำยังไงดีอ่ะคือคนดูคือแบบ รู้สึกว่า คือเขาจะไม่มีโอกาสมีความสุขเลยเหรอ ทั้งที่แบบแอชก็ไม่ได้เป็นคนต้นเรื่องนะทำไมต้องโดนแบบนี้อ่ะ แล้วก็อีกซีนนึงมันก็เป็นซีนในช่วงตอน20กว่าๆนี่แหละ บอกแล้วทุกคนจะแบบจะช็อกกันไหมซีนที่เอจิโดนยิงอ่ะ แล้วแบบ เป็นซีนที่นั่งสอนภาษาอยู่กับแอชอะซีนนั้นคือแบบ คือเป็นเราเราก็สุดเป็นเราเราก็ทำแบบแอชด้วยเป็นเราเรายิงมากกว่าแอช แบบอันนั้นเท่าที่เรานับอยู่คือแอชยิงไป16นัด แล้วพอมานึกดูอะซีนที่เราชอบของเรื่องนี้นะมันก็เป็นซีนอารมณ์เหมือนกันเลยเราชอบ น่าจะภายในตอนนี้นั่นแหละตอนช่วงตอน20กว่าเราจำเลขตอนไม่ได้นะ คือ มันเป็นช่วงหลังจากที่เอจิโดนยิงนั่นแหละแล้วแบบ แอชเขาเหมือนกับไปอธิษฐานขอพระเจ้าอะว่า คือถ้าเป็นไปได้อะเอาผมไปแทนได้ไหมอย่าเอาเอจิไป แล้วเราก็รู้สึกแล้วว่าแบบเอ้ยแต่คือตอนแต่คือตอนที่เราดูอะเรารู้แล้วนะเพราะเราแอบไปเห็นคอมเมนต์มาแล้ว แล้วแบบเป็นซีนต่อเนื่องด้วยอะคือซีนไหนที่เราชอบเราจะชอบอารมณ์ที่มันต่อเนื่องกัน อยากแบบตอนที่24อะ แล้วตรงนั้นก็ว่าแบบจึกแล้วอะยังขยี้อารมณ์เราตอนที่แอชไปนอนอยู่ในห้องสมุดอีก แล้วตอนที่มีคนมาบอกว่า คุณในห้องสมุดหลับไม่ได้นะคะอันนั้นก็ขยี้แล้วนะ คือคำพูดที่มันน่ารักถ้าไม่แน่ใจใช่มันน่ารักไหมแต่แบบที่ผู้หญิงคนนั้นเดินมาพูดอะก็ว่าขยี้แล้วยังตัดกลับมาหน้าจดหมายที่เอจิเขียนให้แอชอีก ขยี้แบบสุดขยี้แบบกลัวคนดูไม่ร้องไห้ขยี้แบบโอ้โห สุดจะขยี้เลย แล้วก็ไม่รู้เราพูดไปหรือยังอย่างเพลงแรกอะที่เราบอกว่าเขาผสมผสานเรื่องศิลปะใช่ไหมเรารู้สึกว่าตอนแรกที่เราฟังอะจังหวะหัวใจที่มันเต้นเร็วขึ้นอะ แล้วเขาวาดรูปได้แบบเป็นจังหวะหัวใจเต้นที่มันตรงกับจังหวะเพลงไงเราก็ยังว่าคนเขาเรียกอะไรนะ animator เขาแบบเขาเข้าใจเล่นจุดนี้เนาะแล้วพอมาดูดีๆที่เขาตั้งใจเล่นตรงจุดนั้นน่ะเขาตั้งใจแบบโชว์ให้เห็นหัวใจของคนที่โดนฉีด Banana Fish เข้าไปหรือเปล่า พอพูดถึงเรื่องนี้ก็คือนึกถึงคนอื่นไม่ได้เลยนอกจากชูเตอร์กับสคิปเปอร์คือตอนเราคิดไว้แล้วอะว่าแบบตอนเปิดฉากมาอย่างน้อยเขาต้อง introduce คนดูก่อนว่าโลกหมายถึงแบบซีกด้านมืดของสังคมส่วนนี้นะมันแบบมันต้องมีคนตาย คือสคิปเปอร์อะตอนแรกอะเราก็คิดนะว่าแบบเขาแบบเก็บความลับให้แอชอะเขาต้องโดนไม่ช้าก็เร็วต้องโดนอะแต่คือไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ แล้วก็แบบอย่างเพลงเปิดที่เขาเล่นกับจังหวะตรงที่เป็นภาพชูเตอร์แล้วมีเย่หลงมากอดข้างหลังอะตอนแรกเราก็ยังว่าแบบเอ้ยหรือเขาจะแบบเหมือนกับเขียนว่าเอ้ยคู่นี้แบบมันยังไงกันนะหรือเปล่าแต่พอสังเกตดีๆอะตรงซีนนั้นอะตอนก่อนที่จะเป็นเพลงจบตอนจบของเพลง OP1 อะนะคือแบบใครนะถ้าใครสังเกตอะเอ้ยไม่ใช่สคิปเปอร์ชูเตอร์อะคือแบบยืนนิ่งมากแบบยืนนิ่งแบบให้เย่หลงกอดจนรู้สึกว่า คือถ้าดูไปอะถ้าคนที่ดูตามแล้วแบบยังไม่ถึงตรงถึงจุด peak ของชูเตอร์อะก็คือแบบจะรู้เลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบว่าอยู่ข้างแอชข้างเอจิมาตลอดแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือช่วยตลอด แล้วแบบพอมันมีถึงจุดหนึ่งในภาพ opening ที่แบบว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปซึ่งเรารู้สึกเลยว่าแบบคือชูเตอร์มันยืนนิ่งเกินไปที่จะแบบให้ศัตรูอย่างเย่หลงเข้ามากอดข้างหลังนะเราก็แบบ คือมันไม่น่าขนาดนี้คือเราคิดในหัวไว้ว่ามันต้องแบบว่ามันต้อง peak ประมาณนึงแต่มันเหนือความ คิด จากที่เราคิดไปเยอะมากเลยอะของชูเตอร์อะ ชูเตอร์กับสกิปเปอร์คือแบบเป็นตัวละครที่เรารู้สึกว่า เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แอชเริ่มถลำลึกเข้าไปคือจุดเริ่มต้นอะอาจจะเป็นเรื่องพี่แต่แบบ พอเจอเรื่องสกิปเปอร์กับชูเตอร์เข้าไปอะแอชไม่ยอมแน่ๆไม่ยอมแน่ๆแล้วอะ แต่จุด peak ที่สุดของแอชก็คือน่าจะเป็นเอจิทุกคนต่างก็รู้เย่หลงก็รู้ว่าจุดอ่อนของแอชคือเอจิ ว่าแบบเหมือนพอกับ คือถ้าแบบกับคนธรรมดาจะรู้สึกว่าไอ้นี่มันลดการ์ดลงก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ สำหรับฝ่ายตรงข้ามการลดการ์ดลงอ่ะมันทำให้แบบสามารถถูกลอบโจมตีได้ง่ายมากซึ่ง อย่างที่เย่หลงคิดก็คือเย่หลงคิดว่า ถ้าสองคนนี้อยู่ด้วยกันเอจิคือจุดอ่อนของแอชโอเคงั้นแบบลุยจับเอจิเลยประมาณนั้น คือตัวละครเรื่องนี้มีปม เกือบหมดมีของดีโน่อะที่เขาไม่เปิดเผยเท่าไหร่ แต่ตอนที่แบบ ตอนที่ชิงเข้ามามีบทบาทอะนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็แบบว่าไปดูเลยว่าแบบชิงเข้ามาแทนตัวละครไหนนะคะทุกคน ก็แบบตอนที่ชิงเข้ามามีบทบาทอะแบบตอนแรกเรานึกว่า แบบเราคงจะไม่ชอบตัวละครตัวนี้เพราะเขาเขียนชัดเลยว่าแบบเอาคนนี้มาแทนคนนี้แต่กลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าชิงเขา อาจจะลดอายุลงมาด้วยมั้งเลยแบบทำให้คนดูรู้สึกว่าเข้าถึงความรู้สึกของตัวละครตัวนี้ง่ายมาก คือเหมือนจะเด็กกว่าแอชด้วยอะแอช17 18มั้งแต่ชิงเหมือนจะอายุน้อยกว่านั้นแล้วแบบว่าคือเหมือนเป็นช่วงวัยรุ่นอารมณ์ร้อนอะแบบคิดอะไรคิดแล้วทำเลย แบบมันดูเข้าใจง่ายคนดูเข้าถึงง่ายแล้วก็รู้ว่าแบบถ้าเขาอยู่ถูกข้างอะเขาก็จะเป็นตัวละครที่แบบดีตัวหนึ่งเลย บังก้าอีกคนคือจริงๆอะตอนที่ดูอะก็ไม่นึกว่าจะชอบบังก้านะแล้วพอตอนหลังที่แบบ มันมีจุดเปลี่ยน ที่แบบว่าทำให้บังก้าต้องมาทำอะไรบางอย่างซึ่งแบบมันตรงใจเรามากแล้วแบบเราก็ไม่นึกว่าบังก้าจะมาอยู่ฝั่งนี้อะนะแล้วก็แบบ sniper ได้โชว์ฝีมือแล้วจ้า <laughs> แล้วแบบ คือเรื่องนี้มันโชว์เรื่องของแบบ การเป็นแบบแก๊งสเตอร์ถ้าใครมองหาอนิเมะที่เกี่ยวกับเรื่องแก๊งสเตอร์ตำรวจ อะไรพวกนี้แต่ตำรวจเรื่องนี้ไม่ค่อยมีบทบาทนะเราชอบตรงนั้นที่ตำรวจไม่ค่อยมีบทบาทดูแบบ ดูรู้สึกกฎหมายมีไว้ทำไมอะความรู้สึกเรื่องเนี้ยเพราะว่าแบบเหมือน กฎหมายมันใช้ไม่ค่อยได้กับเรื่องนี้เท่าไหร่อะนะ มาใช้ได้ตอนหลังนิดนึงเหมือนตำรวจไทยที่มาตอนท้ายอะนะคะทุกคน ก็บทบาทตำรวจเรื่องนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละ แล้วถ้าใครที่มองหาแนวแบบแนวมิตรภาพแล้วก็เป็นแนวแบบว่า ลุยๆ แบบมีอาวุธเป็นแก๊งอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณมาถูกแนวแล้วค่ะแบบคุณได้เจอการ์ตูนที่แบบว่าคุณชอบแน่แล้วคุณก็จะต้องแบบว่า ทำใจก่อน ทำใจคุณจะต้องแบบเตรียมใจรับทุกสถานการณ์กับ22 24ตอนนี้นะคะทุกคน คือแบบสังเกตนะเรื่องที่เราชอบมักจะเป็น10 12แล้วก็24ตอน แล้วก็แบบ ก็อย่างที่บอกว่าแบบ การที่แบบ เด็กบริสุทธิ์คนหนึ่งที่แบบไปเติบโตในสถานที่ที่มันแบบ มันไม่ใช่ที่ของเด็กอะ แล้วเหมือนกับต้องใช้ชีวิตให้อยู่รอดทั้งที่จริงๆอะข้างในเขาอะมันอาจจะยังเป็นเด็กอยู่ก็ได้อะ แล้วก็ขออ้างอิงตามคำพูดของเอจิในการจบคลิปนี้นะคะว่า ฉันจะไม่พูดลาก่อนกับนายหรอก เพราะยังไงสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องเจอกันแล้วก็ขอวงเล็บว่าข้อความในจดหมาย วิญญาณของฉันจะอยู่กับนายเสมอ ลงชื่อ เอจิ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่อง SN ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่เรื่องหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย